สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูคั่วกลิ้งหมูชิ้นค่ะ คั่วกลิ้งหมูชิ้นเมนูนี้เรายังไม่เคยได้ทำนะคะ และคำว่าคั่วกลิ้งค่ะ ก็คืออาหารภาคใต้นั่นเอง มีความอร่อยนะคะ คลุกข้าวสวยร้อนๆเนี่ยโคตรฟิน หรือว่ารับประทานกับสะตอนะคะ ยิ่งดีงามมากๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเรามาซอยใบมะกรูดกันก่อนค่ะ หลังจากที่ซอยใบมะกรูดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาซอยเป็นตะไคร้ค่ะ วันนี้ใช้หนึ่งต้นค่ะ และวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือพริกไทยอ่อนค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องแกงใต้ค่ะ สะดวกซื้อก็ซื้อ สะดวกตำก็ตำ แต่ถ้าซื้อนะคะ ให้แนะนำเป็นเพิ่มกะปิอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาหั่นเนื้อหมูกันค่ะ จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆกินหมูไม่ได้หรือว่าไม่รับประทานหมูนะคะ ก็ให้เป็นเนื้อไก่ก็ได้ หรือว่าให้เป็นเนื้อวัวก็ได้ค่ะ หั่นหมูเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะนะคะ ติดแก๊สเป็นไฟกลางค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ขั้นตอนนี้ไม่ใช้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วหมูชิ้นไปจนกว่าหมูชิ้นจะสุกค่ะ ตอนนี้หมูก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นกะปิ แล้วก็เครื่องแกงลงไป ถ้าใครอยากจะตำเครื่องแกงเอง เดี๋ยวจะแปะลิงก์วิธีการตำเครื่องแกงใต้ไว้ให้ข้างล่างนะคะ กะปิตรงนี้จะใส่เป็นครึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ เครื่องแกงที่ซื้อมาจะต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามีความเค็มมากกว่าที่เราตำเองค่ะ และก็ส่วนมากค่ะ เครื่องแกงที่ซื้อมามักจะไม่ได้ใส่กะปิมาให้เรา หรือว่าใส่ก็ใส่น้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นกะปิจะต้องใส่เพิ่มค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ ก็ปรับไฟลงไปเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสชาติกันค่ะ จะใส่เป็นน้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนชา น้ำปลา แล้วก็ซอสหอยค่ะ ใส่แค่นี้พอ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ตรงนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ ไฟก็ยังเหมือนเดิมนะคะ จะใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ตอนนี้น้ำของคั่วกลิ้งก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นใบมะกรูดหั่นซอย ตะไคร้หั่นซอย แล้วก็เป็นพริกไทยอ่อนค่ะ ตรงนี้จะใส่เป็นลูกโดดก็ได้นะคะ พริกขี้หนูเม็ดเล็กๆ ถ้าใครชอบความจี๊ดจ๊าดมากกว่านี้ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ผัดต่อค่ะ ผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เช็คความแห้งของคั่วกลิ้งค่ะ และใครที่ชอบเป็นผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนของการปรุงรสชาติค่ะ เพิ่มความนัวๆตอนนี้รู้สึกว่าคั่วกลิ้งหมูชิ้นของเราจะใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อได้แล้วโอเคแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สแล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะแล้วนี่ล่ะค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการผัดคั่วกลิ้งหมูชิ้นค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ